กราบไหว้บูชาครูบาพระอาจารย์ สาธุ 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 ข้าพระพุทธเจ้าร้อยเอกเกียรติศักดิ์ กราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพบูชาครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาธุ ข้าพระพุทธเจ้าร้อยเอกเกียรติศักดิ์ หวังดี ขอยกขันครู ขันธ์ห้าบูชาครู สาธุ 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 บูชาครูบาพระอาจารย์ต้นสาย หลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลาย พระราชพรหมยาน วีระถาวโรมหาเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่ปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ที่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลทั้งหลาย ได้อาราธนาคาถาอาคม อักขระเลขยันต์มาสร้างวัตถุมงคล พระคำข้าว พระหางหมาก พระยันต์พิชัยสงคราม ข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครูบาพระอาจารย์ต้นสาย ที่ท่านได้สืบทอดวิชาอาคมนี้มา ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วและยังไม่ล่วงลับก็ดี ลงมาประสิทธิวัตถุมงคล พระคำข้าว พระหางหมาก พระยันต์พิชัยสงครามนี้ด้วยเถิด สาธุ ผู้ข้าชื่อร้อยเอกเกียรติศักดิ์ หวังดี ชื่อเล่นพี เกิดวันพุธกลางคืนที่ 23 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2505 เวลาตกฟาก 22.00 นาฬิกา หรือ 4 ทุ่ม ที่อยู่อาศัยบ้านเลขที่ 175 หมู่ 5 บ้านชาตรี ทุ่งนากรอง ตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี บ้านเลขที่ 5 หมู่ 6 ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี บ้านเลขที่ 488 หมู่ 5 บ้านนาสามัคคี ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ขอยกขันธ์ห้า ขันครูบูชาครูบาพระอาจารย์ต้นสาย วัตถุมงคล บูชาพระราชพรหมยานวีระ ถาวโรมหาเถระหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ปานวัดบางนมโค บูชาพระคำข้าว บูชาพระหางหมากบูชาพระยันชัยสงคราม ให้กับหลวงปู่ฤาษีลิงดำบัดนี้ ลูกได้นำวัตถุมงคลของท่านมาคล้องคอมาห้อยคอมาสวมใส่ เพื่อเป็นมิ่งขวัญมิ่งมงคลในชีวิต ขอให้หลวงพ่อหลวงปู่ช่วยอุดหนุนดวงชะตาการเงินส่งเสริมให้ลูกเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายใดๆปัดเป่าคุณไสยเสนียดจันไรให้พ้นจากตัวลูกด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ขอ อิทธิฤทธิ์พระคำข้าวพระหางหมาก ช่วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกกราบบูชา ของพระพุทธเจ้า